แล้วก็ท่านผู้ที่ มีจิตอาสาจิตศรัทธานะครับ ที่มาช่วยทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้โดยเร็ว ที่สวนภูมินก็ไปช่วย พวกผมนี่ทุกแห่งนะครับที่มีก็ขอกราบขอบพระคุณมากแล้วก็ทราบว่ามีอีก30ท่าน ที่ได้ให้ความกรุณากระทรวงพัฒนาสังคม สิ่งสำคัญก็คือว่า สถานที่นี้ ตั้งใจเปิดให้พร้อม ต้นเดือนหน้า แต่ผมที่เป็นคนที่อยากทำงานเร็วเพราะว่าทุกคนครับอยู่ในความไม่ประมาทไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่อย่างไร ก็บอกว่าขอให้เร็วขึ้นได้ไหม ก็ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีท่าน หน่วยงานวันโฮมนะครับทุกคน แล้วก็จากกระทรวงมาทุกคนก็มาช่วยกันเนรมิตทราบว่า4 วันเสร็จ แล้วก็ทราบอีกด้วยว่า บางอย่างนโยบายรัฐบาลนะครับ ท่านนายก รัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมายว่าเขาไม่ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะแก้ไขปัญหาเขาไม่ได้ ทำเท่าที่ทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้ให้มาเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ถ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ก็ส่งให้กระทรวงกระทรวงทำให้ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงพม.อยากจะบอกท่านว่า ในสังคม มีทั้งคน
3 2 1 ค่ะปรบมือค่ะ ค่ะ และเป็นพิธีการเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านเพิ่มสุขจังหวัดพิษณุโลกอย่างเป็นทางการนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะนะเข้าเยี่ยมชมสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านเพิ่มสุขค่ะ
มนุษย์ ตามนโยบายรัฐบาลว่าการลงทุน ทุกชนิด สะพานถนนเขื่อน ก็สู้เรื่องการลงทุนเรื่องเด็กไม่ได้นะครับ เด็กนั้นเป็นทุนทรัพย์ เป็นทุนมนุษย์ที่ มีค่ามาก ไม่สามารถจับต้องได้แต่ว่า ให้ผลตอบแทนตลอดเวลาถ้าเรา ลงทุนทั้งเวลา หัวใจ แล้วก็ทางกายภาพเพื่อช่วยให้เด็กนั้นมีสภาพแวดล้อมที่ดี เราจะสามารถสร้างสังคมดีได้ ถ้าเราสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี สร้างเจตคติที่ดี เด็กจะเป็นเด็กที่เข้มแข็ง แล้วก็มีคุณธรรม มีความรู้สามารถสร้างรายได้กับประเทศให้กับสังคมได้ ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นได้มาเห็นความสำคัญของการพัฒนาทุนมนุษย์ ท่านก็ยังได้เสนอว่าทุนมนุษย์นั้นก็จะต้องมีเรื่องของผู้สูงอายุ ของคนพิการและของครอบครัวด้วย ฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่า ศูนย์รับเลี้ยงเด็กนี้ หนึ่งครอบครัว เลี้ยงเด็กหนึ่งคนอาจจะปลดปล่อย ชีวิตอีก3ชีวิตให้สามารถ ทำงานหารายได้มากขึ้นสร้างคุณค่าให้กับชีวิตสร้างคุณค่าให้กับครอบครัวได้มากขึ้น